ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขารักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาหาทีมงานอีกเช่นเคยครับพี่น้อง นะครับช่วงนี้ก็ต้อง ทำใจนิดนึงครับ <laughs> เพราะว่า ทำงานแล้วนะครับไม่ค่อยมีเวลาได้มาต่อเลยครับพี่น้องก็ได้ มีแต่ตามต้อยๆอย่างนี้นะครับมาดู ทีมงานนะครับต่อนกนะครับวันนี้ก็ ขี่มาเรื่อยๆบอกว่ามาเส้นนี้นะครับก็มาเจอรถ เซนเม็ดนะครับอยู่ข้างทาง นะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวรอลุ้นครับผมว่า เห็นว่าหมานแล้วว่าอย่างนั้นนะครับผมใครหมานเดี๋ยวมารอดูครับ โอ้ครับเจอตัวแล้วพี่น้อง นะครับเดินมา สงสัยเพิ่งย้ายแน่เลยครับอย่างนี้ ครับ ไม่รู้ว่า ใครหมานนะครับวันนี้โอ้ เป็นไงนะเซนเม็ดเซนเม็ดผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เป็นไง
เมื่อยแล้วครับ
ไม้ที่คอนที่ไหนแล้วนี่
สองครับ
คอนสองแล้วเอามาช่วงไหนมาช่วงไหน
บายครับ
โอ้เพิ่งมาบ่ายนี่ใช่ไหม ไหนล่ะใครมัน
นี่
ฮะ
โอ้ยก็ต้องเป็นผมแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ ไหนล่ะพ่อวัดอยู่ตรงไหนล่ะพ่อวัด
นี่ครับจอดรถอยู่ห้องใหม่ตรงนี้แล้วครับ
โอ้ไหนล่ะมาดูตัวหน่อยโอ้มาแล้วมาแล้วนะครับ วันนี้เอาตัวไหนมานะเอาเจ้าหลิวใช่ไหม
แม่นครับ
เจ้าหลิวเริ่มทำงานแล้วนะครับตอนนี้ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
ตอนนี้เริ่มทำงานแล้วแต่มือบ้านนี่
<laughs> ก็เป็นธรรมดาครับ เพราะว่านกเซนเม็ดนั้นใส่พุ่มนะครับนกมันไม่ค่อยชอบพุ่มก็ต้องฝึก นะครับอันนี้ เห็นเลยนะครับว่า เห็นเลยว่าพุ่มกับโล่งเนาะเซนเม็ดเนาะเห็นเลยเนาะนั่นแหละครับต้องฝึกนะครับเอาไปดูตัวหน่อย โอ้ พี่น้องเอ้ย นะครับนึกว่ารถพ่วง นะครับตัวใหญ่มากครับพี่น้อง
ฮัลโหล มาตัวนก
สวยๆครับเป็นนกสองกุกแน่เลยครับนี่ นะครับขอบคุณมากนะครับที่มอบให้นะครับ
โอ้ย
<laughs> เอาโอ้ มาแล้วมาแล้วครับสวยสวยสวยครับ นั่นแหละ สวยได้โซนไหนนะ
นี่ครับต้นบกนี่ไหม
โอ้ยต้นที่บอกให้ใส่ตะกอนนี่ใช่ไหมตอนที่เรามาที่เจ้าสงกรานต์ได้นกเอี้ยง
ครับ ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ที่อยากพูดย่างมาทั้งบนมันก็เพื่อนมาก
ครับ ก็เข้าเหยียบเรียบร้อยเลยเพราะว่ามันเป็นพุ่มนะครับคิดว่าจะเป็นพุ่มนอนด้วยซ้ำนะครับตรงนี้นะแน่นอนละตัวนี้แหละนอน
มันที่อยากมันอยู่ต้นนั้นทางไปอยู่ข้าวตรงสระไหมครับอาจารย์
นะครับ ครับครับ
ก็ได้นกเงียขึ้นที่หาข้าม ฟับเขา นกตัวคู่สามสี่สี่ยกนกตัวคู่สี่ยก
ครับ
ทีนี้มันคู่สองยก
ครับเสียงกลาง
ครับเจ้าเสียงดีกว่านกตัวอยู่ ครับ
ครับแน่นอนแหละเพราะว่านกไอ้เจ้าหลิวมันเสียงเล็กไปหากลางนะครับตัวนี้มันเสียงกลางนี่สุดยอดเลยนี่สวยครับสวยสวยอ่ะ รอลุ้นพ่อบัตรเป็นไงพ่อบัตรมากี่ต่อวันนี้
สองครับ
สอง
เอามดกับกระดิ่งมาครับ
โอ้ นะครับเพราะว่าเจ้าหลิวไปแล้ว
ครับ
เจ้าหลิวไปคำบงแล้วนะครับเอารอดูครับผมยังไม่ค่ำ
สั่งเรียกสั่งงานอย่างโอ้ยกูเงือกกูว่าอยู่ดอกกันว่าอย่างว่ากวนดีดิ
<laughs> ครับผมมาอีกแล้วครับผม อ้าวก็ธรรมดาละ เป็นไงหมานเห็นว่าหมานแล้ว
มาแล้ว
<laughs>
บักนึง แล้วเส้นหมาไปบอกนกแล้วบอกว่าใส่มันนอนอยู่แล้วนก
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
นี่ครับอารมณ์เสียอีกแล้วมึง
้
เอา
ทำไม วันนี้
นกบ่เขาบ่ขันมันเห็นนกจักตัวเยอะนี่
นกป่าไม่ขัน
ยังบ่ทันมาอยู่
อุ้ยเย็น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 
ใหญ่มันมาใส่นี่มันทันขันนี่ ไม่ใส่ผล ยังไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็นั่น
มันหาหรอกของแท้แล้ว
เดี๋ยวก็มีควันเย็นอีก เป็นไงล่ะเขาได้แล้วนี่
ตาบอด บักหากว่าแล้ว
นะ
คู่โลกตีแรกใช่กันแล้ว
เสียงกลางใช่ไหมนกว่าแล้วครับเพราะว่าดู เม็ดคอดู เบื้องต้นแล้ว
ว่าที่แรกมันมาเอามันไปขี่รถไปหยังก็ยังป้ายไปก็บ่เห็นว่ามันเหลียวแดกนกกันบ่เนาะมาเว้าอยู่นี่ ใช่แล้วก็ซุ่มนี่ก็แก่ลอยๆๆๆโอ้ย มันอยากหักเนาะ สิลาออกจากตอนนกนี่กูเฮ็ดแม่นอื่นดิ
เราเผ็ด
เอาเบ็ดมาใส่อยู่แต่เราเบ็ดก็ยากก็อีกแล้วงมงัวกล้วยใส่เบ็ดอีกละ
เออ <laughs> เออได้ยินว่าอะไรนะจะลาเลยนะได้ยินแว่วๆเมื่อกี้นี่
จะลาออกจากตอนนก
เอ้าทำไม
เบื่อคน
เบื่อคนเยอะใช่ไหมเออ
หนีไปไหนก็ยังเจออยู่
เอา ก็อย่างนี้ถ้าจะไม่ใหญ่เขาก็วันนี้เราจะมาต่อยเนี่ยก็ให้เขาพยาบาลประกาศเลยว่าวันนี้ช่างบัตรจะมาต่อนก
เดี๋ยวต่อไปก็จะได้ว่างั้นแหละ
<laughs> ห้ามคนออกบ้านห้ามไปนา
ก็จะบอกแล้ว
เออ
อารมณ์ไม่เกิด
สรุปแล้วผมเดาว่าตัวนี้สองกุกใช่ไหมพ่อบัตรตัวนี้เนาะ มันมีสองกุกกี่ตัวตรงนั้นสองเนี่ยสองสอง
สองตัวเลย
โอ้มาแล้วครับเรียบร้อยหนึ่งตัวแน่นะไม่รู้ว่าตัวไหน
ตัวมันมีสองตัวอยู่ของเสียงขัดน้อยๆมือซึ่ง
นะครับ ตรงที่เซนเมตรได้นี่ใช่ไหมครับแล้วครับผม
มันนอนนกมันนอนกันอยู่แล้วล่ะไอ้กันนั่น
เปอร์เซ็นต์ชัวร์ๆต้นนี้ก็คือ
ได้
อาจารย์หมูก็ได้ครั้งหนึ่งแล้ว
หมูไปก็ไปตาย
เว้ย
<laughs> เออ
อันนั้นลุงหมูดอก
เออแล้วเซนเมตรวันนี้เอาไปก็
ก็จะหลงสงสัยจะตายไม่ตายก็เหงา
<laughs> โอ้ทำไมอวยพรให้ทีมงานดีจังวันนี้
เพราะว่าต้นนั้นมันต้นมันตายหลายคนแล้ว
<laughs> โอ้ใครได้ตายตายหมด
ตายทุกคนแล้ว
เออ
เดี๋ยวคนก็จะตาย
<laughs> คนก็จะตาย <laughs> เอาโอเคครับผมโอ้
หลายคนแล้วที่เอาไปต้นนั้นน่ะ
เออ
ก่อกวนเมื่อน ต้นด้วยกัน
<laughs> เออ
น้อยบักใช่บักแน่ๆมันเทต้นนั้นหลายตัวเลย
ต้อง เดี๋ยว ต้องเอามาให้ใครมันถึงจะไม่ตาย
ว่าหนียังว่าตาย
<laughs> เอาให้พ่อบัตรใช่ไหม เออเอาเดี๋ยวเขาจะให้อยู่ใจเย็นครับ
ก็สองตัวเด้อสามตัว
หน่วย พลรบที่007นะครับผมตอนนี้ เป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่ประวัติ
20
<laughs> เป้าหมายอยู่ที่20 20คืออะไร เหล้าขาว
20
เบิกสองซาว
ไม่ใช่
เออ <laughs> เห็นไหมจะไม่หมุนไปหมุนมายัง กล้องซื้อเท่าไหร่กล้อง
มือแมวกล่องมือหนักไม่อันเดียว
<laughs>
จะให้ทุบถิ่มซะเนาะ มาของเขาเป็นได้แมว
ครับตอนนี้ก็เป็นปัญหาครับนกไม่ขันเซียนเม็ดก็เอาเทปไป นะครับถ้าเป็นเซียนนกเขาจริงๆเนี่ยเขาต้องทำเสียงนกเขาให้เป็น
บอกไม่เป็นบอกไม่เป็นไม่เป็น
ฮะ <laughs>
บอกไม่เป็น
เอา อุ้ยเขาทำเป็นหมดนะ
เขาทำไงไม่รู้ เขาทำไงไม่รู้
เอา
โอ้
<laughs>
ไม่เป็นเลย ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น้
โอ ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เรียนเว้าเนาะ ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น ขันเรา
เออ โอ้ยนี่มันไล่แล้วมันไม่ได้แล้วนี่
ไม่ได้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 ไม่เป็น
ทำไม่ได้ไม่เคยฝึก
ไม่เป็น ฝึกไม่เป็นไม่เป็นว่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไม่เป็นไม่จะขันเราเนาะ
มีแต่ใจเทียบเอา ครับโอ้ย
บ่เป็น
มันต้องฝึกให้แล้วนี่
ต้องฝึกให้เรา
นะเดี๋ยวผมจะฝึกให้สักวันเนาะ
บ่เป็นแต่เป่าปากเป่ามือนี่หรอ
อย่างอื่นเป็นหมด
เป็นเบิด เฮ็ดบ่เป็นนี่จะบอกออก
<laughs> เส้นจิตก็ทำได้
ขันเอา ที่เฮ็ดได้
เมื่อกี้ผมก็ปล่อยให้ฟังแล้ว
เป่าไม่เป็นเป่าไม่เป็นเป่าไม่เป็นพูดจริงเลย
เหลือแต่พ่อบัตรตอนนี้
จะอืดนกอืดได้นกคุ้มนกอะไรเลย
<laughs> เอาในลองอื่นมาคุมดิ เหมือน นะครับเหมือนกับปูด <laughs> อะไรดิแควกคืออะไรดิ
เว้ยนกมันห้องเนาะ
โอ้ โอ้นก โอ้ย
ตัวใหญ่โพดตัวนี้
เอาครับพี่น้องครับวันนี้เอาไม่คำก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับทีนี้
ตัวใหญ่นกเขา
ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับผมวันนี้ก็ณตอนนี้นะครับก็เซนเมตรก็มาหนึ่งนะครับอยู่ตอนนี้นะครับ พอบัตรก็เห็นว่าเจ้ากระดิ่งเงียบไปนานแล้วนะครับไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ก็ต้องรอลุ้นอีกนะครับนู่นนะครับแกใส่ทิวนู้นเลยนะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่งนะครับนกสองกุกนี่ครับใส่ริมนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ใกล้ๆ นะครับไม่มีนกเข้านะครับ ครับแกไปลุ้นตัวนู้นอยู่ครับ ตอนนี้เซนเมตรก็ไปดูนกครับพี่น้องนะครับนู่นครับใส่ไว้ ตอนที่มาครั้งแรกเลยนะครับตอนนี้ก็ลงมาลึกมากนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ นกเซนเมตรก็มีสิทธิ์ที่จะได้อีกหนึ่งตัวเหมือนกันครับเพราะว่ามันนกเยอะอยู่ครับฝั่งนู้นผมได้ยินอยู่มือนะครับยินแว่วๆไกลๆ นะครับอันนี้ก็รอลุ้นของพ่อบัตรก่อนครับ มาแล้วครับเส้นใหญ่เป็นไงบัตรเหยียบไหม ฮะ
เหยียบลงน้ำ
<laughs> เหยียบลงน้ำ เอ้ยนะครับใจเย็น
อาบลงน้ำเลยว่าหัน
ฮะ
อาบน้ำมาเลยว่าหัน
อาบน้ำแล้วหนึ่งยกแล้ว เจ้ากระดิ่ง
บ่ หมด
<laughs> โอ้เจ้าสองกุกนะครับอ้าว
แม่เจ้าว่าดินอีหยังเนี่ยแม่อัน เที่ยวบ่เคยดัดดินตับเต่าอยู่ย่ำเลยกูว่ามึงรถบ่ได้มึงได้อาบน้ำมาหั่นน่ะ
<laughs>
ลุงบานี่ลุงบ่แดงบานี่
โอ้อันนี้ทำประจำใช่ไหมวัด
จำ
นิ่งเลยทีนี้ นะครับลงอาบน้ำนะครับนก
เอามันตกใจเพราะมันใจตายขาดตายขึ้นไปเลย
โอ้อันนี้เป็นสูตรโบราณเนาะ
โบราณ
สูตรรุ่นเก่าเลยนะครับดิ้นดีนัก
ยิ่งดีต้องเจอ
ลงมุดน้ำสัก
อาบน้ำสอง
กี่วิประวัติ
ว่าย วิกลัวผุนละ
<laughs> วิกลัว
ว่าสองเที่ยว
<laughs> โอ้สองรอบ
บ่เฮ็ดบ่ได้
อันนี้เป็นสูตรใครสูตรเรานะครับผมก็แล้วแต่
ตายหมดทุกตัว
นะครับแล้วแต่ความเชื่อแล้วก็
แต่ยังไม่ได้ครับ
เคยประสบพบเจอมานะครับนี่แหละ
เฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วไป
ครับก็แล้วแต่สูตรนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ผมกับพ่อบัตรครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ของโคกับป้า ครับสวัสดีครับ
ก็
ลูกของโคกับป้า
ประมาณนี้เอ้าเดี๋ยวเซนเมตเอาตัวมาดูอีกสักรอบนึงนะครับเฉลยนะครับวันนี้ก็ ถือว่านะครับหมานแล้วนะครับผมวันนี้ก็ ประทับใจแล้วนะครับก็ นานๆเนาะซีเมนต์เนาะได้กำขาทีนึง นะครับ ครับเป็นไงโอเคไหมตัวนี้
ผมก็ว่างาม
นกตัวใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะใช่ไหมเนาะก็จริงครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่ใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งครับผมไปก่อนครับผมชิเมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ